สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาพบกับช่องสาวยู้ บ้านนา channel คือเก่าเนาะ วันนี้สาวยูกับพระท่านผู้ชมมาเบิ่งบรรยากาศการเอาป่าหุ้มอีกครั้งหนึ่ง เอ้ ขั้นตอนเขาเจ้า เอาป่าหุ้มเป็นจังใดมาเบิ่งนำกันนี่แหละ เนาะบรรยากาศก็ดีธรรมชาติภูผาป่าไม้ มีแต่ธรรมชาติล้วนๆเลย นะ ตอนนี้ก็ ชาวบ้านเขากำลังเอาไม้เอา เศษ งากิ่งไม้ที่เขาเจ้าเอาหุ้มไว้เนาะ ทึมไว้หั่นล่ะ เอาออก เราจังได้ทำการ เอากระดุ้งเอาแหเนาะเข้าไป กว้างเอาไปตึก อยู่ในนะ มีป่า เขาเจ้าก็จะเฮ็ดป่าไว้เป็น เดือนจากได้เอาเนาะท่านผู้ชม เพื่อให้ปลาเข้ามาอยู่มาไต่มาซนอยู่หั่นล่ะ เฮ็ดกันหลายๆครอบครัวเฮ็ดกันหลายๆคนแล้วก็พากันมาเอาสามัคคี กินข้าวป่ากินปลาสามัคคีปลาธรรมชาติแม่น้ำธรรมชาติเนาะ บรรยากาศก็โอ้ยสวยสดงดงามเด้ท่านผู้ชม เด้ เดี๋ยวนอนบ่วิด เดี๋ยวนอนดองบ่วิดปลาดองบ่วิด นั่น สามัคคีนี่คือภาพความสามัคคีของชาวบ้านเขาเจ้าเอาปลา หลายเติบเนาะ กิ่งไม้นี่ก็ดี หรือว่ามันเลิกบ่ แล้วบ่อนอันไม้สีกระเด้ออกมานะเชื่อได้ตึกกระดุงได้บัดนี้ ฟ้องแฮละบ่บ่เกาะซะบ่ บักหลายๆนึงได้ท่านผู้ชมเอ้ยยังไปหมดได้ได เด้เด้เด้ดอกอีกแล้ว ปลาสูด เด้ ทรงศิลาอยู่มันต่ำดุอยู่ป่าหุ้มนี่ มาเบิ่งกะม่วนซื้อน้ำเขาเจ้าท่านผู้ชมบ่ได้ลงกะ บ่อนนั้นแหละสิควงแห่บ่ได้มันมีงาไม้นั่นล่ะ มันยากบ่อนนั้นล่ะ กำลังเอากระดุงลงแล้วบาดนี้ ป้าผาน่ะออกในท่อนยานเด้ ป้าไหมเนาะอู้สะอ่อน เผาถ่านดัง ไผ่ ตัดเป็นก้อนเป็นก้อนไป อืมแห้งลงอีดีล่ะตองเพิ่นไปแห้งงับลง เอาไปเฮ็ดลักหัวก็ได้ไหม เดี๋ยวเบิ่งเขาเจ้าย่อกระดุงนี้สิได้หรือบ่เนาะ โอ้คักเทขาวยอบยาบเอานาง กระดุงตัวได้ซะ อ้าวบาทนี่
หัวมาเฮบ่ได้มา กอยหน่อยนะ
อืมก้อ เลยซ้ำนั่น
แม่งไงจะมาโล
ยอได้บาทหนึ่งแล้วท่านผู้ชมเอ้ย
ที่เด็ก
ปลาขาวเพื่อเพื่อ เธอเจ้าเด้กระดุงเด้ โอ้ยกระดุงรางเดียวจะไปพ่อ โอ้ยเนาะ เริ่มเอาแหลงแล้วท่านผู้ชมตอนนี้ เริ่มเอาแหลงแล้ว มีปลาน้อยส่วนหลายท่านผู้ชม ปลาใหญ่เห็นน้ำโต เด้ดองอยู่ดองอยู่ มันก็ห่างอยู่เด้กระดุงมันคักอยู่ นี่ควงเหบาทที่หนึ่งลงไปแล้ว
แต่เจอกับมันนั่งไหม
เออลาแห่ตัวนี้คักดอก ตามสิปิดป่านะบัดนี้นะ ผู้ผู้ดำน้ำก็มีกระตึกบัดนี้คักหลายม่วนหลาย
จับจอมแน่ดู
ใบไม้นี่ก็บอออกเลยเนาะผู้ตึกกระดุงเนาะ
นี่ไหมยอดไหมกูเรียน แต่นี่จะมันนั่งไหนโอ้บ้า
สู้เลยนะ นี่จะได้
เดี๋ยวไปดูนะ พี่รู้เลยเนี่ย
ไปเดี๋ยวสิควงได้บอก โอ้เด้ว่าแล้ว ปลาดุกก็มีบัดนี้
พอดีกันเนี่ย
อย่างย่างเลาะอยู่ทางผู้ชมแต่ว่ามันแดดเนาะแล้วกล้องมันจะบ่เห็นภาพ มันโหมแต่บ่อนยืนนี่ก็มัน
อ่าชวนนะชวนเลยนะ ว่าน่าชวนนะว่าจุดเออ ว่าว่าชวนนะ ไอ้ฮอน
ปลาน่าจะบ่มีหลายปานใด
ชวนกูอะไรมันนะ
เบิ่งจากหนองที่มันมีหลายต้องเห็นว่าปลาปลาน้อยเนอะปลาน้อยหลายท่านผู้ชมเอ้ย ปลา
ขึ้นไปอยู่น้ำเขาไม่เก็บปลาได้
โตเก็บปลากันไปเบิ่งก่อนท่านผู้ชม
ขึ้นไปอยู่ในเขาจงเด้อไปเก็บปลาเด้อ
ไปเบิ่งปลาโจมปลามาแล้ว สายูก็สิไปเบิ่งแล้วบาดนี้ ก็ลองว่าเมื่อกี้นี้ปลาน่าจะบ่หลายว่ะคิดว่าปลาใหญ่อะนะอันนี้ ปลาโต เอาไม้ใส่นี่เขาจะตัดไม้ใส่ ไปเบิ่งปลาท่านผู้ชม เก็บปลาเบิ่งปลาก่อน ดุยดุยขึ้นมาเนี่ยลูกดุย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 ปลาลูกภายในโลงไปอามาเดี๋ยวนี้
กูชนะจำไอ้เอ้ย
ปลาแม่แพงอะนะ ทางเพิ่ง ทางเพิ่งวะ
หนึ่งสอง
ปลา โต มาเด้อมาเก็บปลาเด้อ เก็บปลาเก็บปลา มานะแม่มาเก็บปลานั่น
เอาแม่มาเก็บมาเก็บแม่
เออล่ะ
เก็บซอยเดียว
มาเก็บนะกว่าเฮ้ย
จะไม่แห่ตอนนั้นขึ้นมาอุท่านนะ สองสามดางเลย
ได้พี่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 ผู้ผู้ผู้ ปลาปลาซิวเข้าปลานี่กำลังคักละซ้ำนี่นะตัวใหญ่อยู่ได้ไหน อ่า เออเก็บปลา เก็บปลาเก็บปลาท่านผู้ชม เด้เด้ เพื่ออยู่ค่ะ ใช้เวลาเก็บปลาแล้ว พี่น้องกระดุ้งกระปบเลยเด้
โอ้มันย้ายหน่อยเนาะ
กำลังเก็บป่าท่านผู้ชม
มืออินย่องทำแบบนี้
ใบไม้ลายเนาะ เดี๋ยวขึ้นมาอีกละป้าตัวนั้นแหกเต็กออกมาลูกรีก่อนลูกรีก่อน
หิวชุบอันโตนั่นนะ ตาโดนนะ
ป้าผูมาแล้วมาแล้วบัดนี้
นี่ได้ไปสู้เด้
เก็บลูกนะ
มาคอย
ปลาคอก็มีบัดนี้เอ้า อ้าวแม่ปลาตกคุณเดียวปลาปลา
เอามีอยู่ในชมพูเลย
เอาเนี่ยยาวๆปลายาวๆปลายัง ปลา เต็มที่บัดนี้ห่าน นี่เก็บได้อันแรกได้ได้
พอเกือบได้กี่ไร มุนเด้อมุนว่ามันอะไร
ปอต
แล้วไปเกาะมันให้มันเกาะบนตัวนั้น
ช่วย <laughs> มาเอานะ
โอ้ตัวนั้นใหญ่จะกระปูมา
ฮะกระปูก็มีไปพอดีเลยฮะ
ปูไข่ ปอตัวนี้นี่
ก็ ปลาเอาหน่อยนะ เวลา จำไม่ขี้ความจำไม่ขี้เก็บปูเก็บปลา หลังจากเอาขึ้นมาแต่หุ้ม อันนี้ยังนี่ลุ่มมาอยู่พื้นจะได้แต่ใบไม้ลายพ้นเนาะ ใบไม้อยากลายโพด
พวกกระมันอะไรไปเรื่อย ถ้ามาท่วมตะละ
ใบไม้ลายเนี่ย อ่าความสามัคคี จะน่ากันแล้วล่ะ
เฮตี
เพิ่งกระซ้ำตัวนี้ก่อน พาอันนี้นะบ้านเมืองเออ เอาไปก่อน ปอตัวใหญ่แท้ พี่ปลาตัวใหญ่อยู่แห่ตัวนี้เด้อ ปลาใหญ่นี่ เพราะว่าใบไม้ลายเนี่ยเนาะ ปอระวังมันตกเลยเด้เด้กระกระคู่น้ำมันจะตกเลยยับไปเนี่ย เอาผ้ามาไว้ก่อน ผ้ามาไว้ก่อนท่านผู้ชม จะได้เราไปลงเหยียบย้อน
ถ้าอยู่มันน้ำนอนลวงเนาะ
พากันเก็บป่าอย่างง่าย มีตัวน้อยตัวใหญ่ปนกันไปเนาะ เอากระดุ้งลงอีกครั้งที่สองแล้ว อืม อ้าวขึ้นมาไหมลูกผู้ใดอะนะ มาเบิ่ง กระดุงได้บ่ กระดุงบ่ได้เพราะว่าแหน เขาฮุบเอาล่ะ เอาแหฮุบควงเอาแล้วเนาะท่านผู้ชม <coughs> มันอยู่ในใบไม้ต้องได้ควัดได้เคลียร์เอา ได้ปลาสูสองตัวปลาใหญ่เนาะท่านผู้ชม ปลาขึ้นมาตัวนั้นแห้งคักตัวนั้นค่ะ ตัวนั้นแห้งหลายตัวนั้นค่ะ ปลาหลายแท้ คัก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 อันนั้นแห้งขาวเปื้ออยู่
โอ้ยนั่งอยู่ในใบเรือเด้อ อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละจับปาก
แล้วกระดุงไปได้แล้วจบบัดนี้กระดุงนะ
โอ้ตะโก้แล้วเอามูสะดุ้งอ่ะ
เบิ่งกระดุง บ่ได้เลยท่านผู้อ้าปลาดองพุ่น ปลาปลาดองอยากออก
สลามกวาดออกเลยสลามกวาดออกบนอื่นเลย เออกวาดลงไปนั้น
มาเบิ่งกันเอาปลา
ฮะ อาจารย์สู้ ฮะ
หลังจาก
บรรยาโพยครับนี่
พร้อมเรียบร้อยแล้วก็ เอาไม้ขึ้นแล้วก็
ฮะ
เอาเหลงไปควงเอาปลาเลยเนาะท่านผู้ชม
จะสูบแดงบ่
คักคักคัก
เตือบ่โทรบอกให้มาวะ
บ่มาหาเพิ่นอัน
เออ
มาลิ้นน้ำเพิ่นก็เลย ย่างมาเบิ่ง
เดี๋ยวคักแล้วหรือกินปลา
<laughs> เห็นหูเจอที่เอามองห้องมองหุ่งมาตามผู้แล้วบ่ฮู้ มาบังเอิญ เด้ควงแห่ไปแล้วรอบหนึ่ง ทางเชิงเขาก็หนาวแล้วเขาลงน้ำเนาะบ่ตีเขาเจ้าท่านผู้ชมเลย ป้าลอยน้ำแล้วทางนั้น ทางไฟลาว บรรยากาศ
เฮ้ยเออวะเออเฮ้ยมันนั่น
ป้าลูกผู้ใดเด้แล้วเลาะเรียบเรียบอยู่ในหนองนั่น
ลงน้ำ
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ลูกเปียว ถ้าถ้าลูกมันเปียวเลย
<laughs>
พวกกันบุญกว้างที่เดือดเด้อ ตาจอจะเก็บตัวกันมา
เดี๋ยวมาแล้วแยงตอนนั้นเออแห่ตอนกำลังขึ้นมาอีกบัดนี้ น้ำลึกเลยท่านผู้ชมไหมเขาจะจะได้ดำเอา
ห้าเส้นเจียจะได้ ห้าเส้นเจียจะได้เห็นได้ ยาตูนั้นไอ้แปะชนเห็นนะพี่น้องไหนเด้ กองเขาไปก้อนร่วนคือ ระวะ นู่น
ป้ายังบ่แล้วอยู่แห่รางนั้นนะ โดนขนาด
แม่แล้วเห็น หกเส้น
บรรยากาศ ผู้ดีคักซ้ำ
ช่วงละมีเนาะไป
มันนะอาจารย์ละเกียละอาจารย์เลย
เสียจะเก
ต้องได้สะหาเพราะว่าใบไม้หลาย บ่สะบ่ได้เนาะต้องได้สะ
ตัวแรกต่อไปผมเกีย โอ้ชั่วโมงอะไรจอกัน ยืนแย่งเลยจอกันน้ำลงอาบน้ำเป๊ะเฮ็ดยังไงเป๊ะ
คือยังไงเกียหนึ่งห้าเจ็ดห้าจบ
เรือจะมาเลย
นับก็ได้ ต้องได้สะหา
เริ่มพวกเริ่มหนึ่งคนอื่นเราชอบ
โอ้เชงจุ
เอาทีวีลงแล้วบัดนี้ บ้านนี้มีสัญญาณโทรศัพท์ไปท่านผู้ชมเลย ถึงจะอยู่ถ้ำอยู่ผาก็บ่คือบ้านนางเขียวเด้บ้านนางเขียวแล้วบ่มีเด้เข้าไปแล้วถือว่าจบข่าวเลยเด้ นอกจากออกมาเนาะ <coughs>
ฮัลโหล โอ้เป๊ะ เนี่ยเอาปลาอยู่แต่ห้วยเลย
ตาเข้าไปก็โตคุนั่นเลยแห่งนัก มาเบิ่งป่านุท่านผู้ชมบัดนี้ หลังจากพักเนาะ เขายังท่าแห่ขึ้นมาเฮามาเบิ่งป่ากันบัดนี้
เอาปลา
เบิ่งป่านำกันเนาะ
ฮะ
อ๋อตัวนี้ละแบ่งเลยตัวนี้เป็นปลาสูดตัวนี้
นำไปน้องหลายคนเลย
คุนี่ละปลา ปลาน้อยมันก็บ่น้อยแล้วนี่จำนี่ใหญ่แล้วนี่
นำเข้าบ้านนั่น
ปลาปกปลาปากปลา อันนั้น
บ้าน
ปลาใหญ่ปลาน้อย ปลาสะแงงก็มีท่านผู้ชมเลย
ไม่ได้ต้องไปช้อนก่อน
ปลา ปลากดก็มีปลากดน้อยเนาะ
เออ เออเออเออ
อืม เป็นยามมันนั้นละยามนี้แล้วมันแซ่บนะท่านผู้ชม หากมันบ่ได้ไข่ก็มันก็แซ่บมันเป็นยามแล้ง
พอเขาจะเชื่อไว้
ยามฝนก็แซ่บคือกันมันไข่มันมีไข่ มาอีกแล้ว ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาอีกแล้ว อืม ความ ไปเก็บอีกแล้ว
ปลาที่นี่ปลาดำ เว้ย
นี่พวงแหลงแล้ว ทางเทิงก็เก็บ ทางลุ่มก็คว้างแห
เด้อ
ตุบเพือกทีเนี่ย สองเบื้องเลย
มันดับจะบ่ชินของมันมีบ่เลย
มูนี่เนาะ ถาวันนี้มือกูเนี่ย
ผู้สอนก็มีบัดนี้ ผู้สอนก็มี
หน่อย หมอ
เย็นผู้ลงน้ำขึ้นมาแล้วเขาก็ผิงไฟมันหนาวนะท่านผู้ชม เทิงเขาเจ้าก็ดังไฟ เด้ปลาลูกเอาไปเสียนั่น ปลาน้อยบ่ ผู้หญิงล่ะเก็บผู้ชายล่ะลง ลงไปควงแห
เออมาเยอะอัน
เช่บุรุษบุรุษเลย
โอ้มึงว่าอืมอันนี้อะไรอืมนะ
นี่ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว เออ ปลายังดำน้ำอยู่ทาง
บอนที่เขาบอกเนี่ย
โอ้
เอาไปแล้วอ้วน
เนี่ยอยากเลิก
พี่กันก็ดีได้
เฮ้ย
มาหุ่นจักแน่นมันนั่นเลยอันน่ะบนมันนั่นอะไรนะ
โอ้โหตัวเหรอเว้ย สุดแช่แช่ต้องยิงสุด สุดแช่ที่พูดยุ่งหนังนะ
อ่า สาวยูเอาคลิปสั้นๆนะท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปเนาะ มาเบิ่งการเอาปูเอาปลาเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้สาวยูเด้อ
เองเราพูดเลย กันเอาที่เราบอก